สวัสดีครับ วันนี้ผมยุทธ บางขวาง จะขอนำเสนอคดีดังในอดีตอีกคดีหนึ่ง ซึ่งเป็นคดีที่โหดร้ายทารุณต่อเหยื่อมากๆ โดยผู้ก่อเหตุเป็นเพียงกลุ่มเยาวชนที่อายุไม่เท่าไหร่ ตัวหัวโจกของกลุ่มมีอายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้น แต่มีประวัติก่อกรรมทำเข็ญกับคนอื่นมานับเป็น10 ครั้ง โดยอาศัยอิทธิพลของผู้เป็นพ่อล้มคดีมาได้ทุกครั้ง ทำให้เกิดความกำเริบ ก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งมาก่อเหตุตามเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ วันที่ 19 ธันวาคม พศ 2514 เวลาประมาณ 21:30 น.ขณะที่เด็กหญิงวาลีทรงสุข อายุ 12 ปี กำลังช่วยแม่ขายส้มตำอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ หน้าโรงงานไทยเกียง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการอยู่นั้น เด็กชายสุรศักดิ์หลานชายวัย2 ขวบ ลูกพี่สาวของเด็กหญิงวาลี ได้เกิดร้องกระจองงอแงขึ้นมา ผู้เป็นแม่จึงสั่งให้เด็กหญิงวาลีอุ้มหลานกลับไปส่งบ้าน ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลบางจาก ห่างจากร้านขายส้มตำไปไม่ไกลนัก แล้วให้รีบกลับออกมาช่วยขายของต่อ หลังจากเด็กหญิงวาลีอุ้มหลานเข้าบ้านไปแล้ว ก็หายไปไม่กลับออกมาอีกเลย ผู้เป็นแม่คิดว่าเด็กหญิงวาลีคงอยู่ที่บ้านช่วยเลี้ยงหลาน จึงขายส้มตำอยู่กับพี่สาวของเด็กหญิงวาลีจนกระทั่งปิดร้านในช่วงดึก แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบว่าเด็กหญิงวาลีไม่ได้อยู่บ้าน สอบถามผู้เป็นลูกเขยทราบว่าเด็กหญิงวาลีอุ้มหลานมาส่งเสร็จก็กลับออกไป โดยบอกว่าจะไปช่วยแม่ขายของต่อ จึงคิดว่าเด็กหญิงวาลีกลับไปช่วยงานอยู่ที่ร้านแล้ว เมื่อรู้ว่าเด็กหญิงวาลีหายตัวไปตั้งแต่ช่วง3 ทุ่มกว่า จึงรีบช่วยกันออกตามหาในพื้นที่ใกล้เคียงตลอดทั้งคืน แต่ก็ไม่พบตัว เช้าวันที่ 20 ธันวาคม พศ 2514 มีผู้พบศพเด็กหญิงนอนตายอยู่โคนต้นมะพร้าว ภายในซอยกับเจริญ1ซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งของถนนสุขสวัสดิ์เยื้องซอยบ้านของเด็กหญิงวาลีไปไม่ไกลนัก สวนดังกล่าวเป็นของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่ ครอบครัวของเด็กหญิงวาลีเมื่อทราบข่าวนี้ จึงรีบพากันไปดูศพเด็กผู้หญิงคนดังกล่าว แล้วทุกคนก็ต้องใจสลายกันทันที เมื่อพบว่าศพดังกล่าวคือเด็กหญิงวาลีที่หายตัวไปทั้งคืนนั่นเอง สภาพศพของเด็กหญิงวาลีถูกทำร้ายจนคอหักหมุนได้รอบ เสื้อผ้าหลุดลุ่ย มีดินเหนียวอุดในปากลึกเข้าไปถึงหลอดลม มีรอยแผลถลอกและรอยฟกช้ำทั่วร่างกาย บริเวณของสงวนมีร่องรอยถูกล่วงละเมิดจนฉีกขาด มีเลือดไหลออกมาเต็มไปหมด ดวงตาเหลือกลาน แสดงถึงอาการเจ็บปวดทรมานก่อนขาดใจตาย ที่บริเวณคันล่องสวน มีร่องรอยการดิ้นรนและรอยเท้าของคนหลายคน ตำรวจสันนิษฐานว่า คนร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่นในละแวกใกล้เคียง ซึ่งน่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุด้วยกันหลายคน คดีนี้เกิดขึ้นในช่วงที่มีการประกาศใช้กฎอัยการศึก ของจอมพลถนอมกิติขจร หัวหน้าคณะปฏิวัติ รัฐบาลจึงสั่งการให้ตำรวจดำเนินการหาตัวคนร้ายกลุ่มนี้ มาลงโทษให้ได้โดยเร็วที่สุด แล้วรายงานผลของคดีให้คณะปฏิวัติทราบโดยด่วน ตำรวจสืบสวนมือดีของจังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่หาข้อมูลของคนร้ายกันอย่างเข้มข้นต่อเนื่อง โดยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มวัยรุ่นที่ชอบจับกลุ่มมั่วสุมกันในละแวกใกล้พื้นที่เกิดเหตุ จนทราบข้อมูลและเบาะแสของคนร้ายกลุ่มนี้ ได้ในเวลาอันรวดเร็ว วันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2514 เวลา 11 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอกพจน์บุญญจินดา ผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระประแดง ร้อยตำรวจเอกบรรณสิทธิ์สุดประเสริฐ รองผู้บังคับกอง ร้อยตำรวจโทสุวรรณหุ่นสวัสดิ์ ร้อยตำรวจโทสุกเกษมทิมมาศ พร้อมกำลังตำรวจในสังกัด เข้าทำการจับกุมตัวนายสมชาย หรือจุก แสนสุข อายุ 16 ปี ได้ในร้านขายอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนัก เวลา 12 นาฬิกากำลังตำรวจชุดเดิม เข้าทำการจับกุมนายชิดชัยหรือแดงประดิษฐ์สุวรรณอายุ 15 ปี ขณะช่วยแม่ขายอาหารในโรงงานไทยเกียงได้เป็นรายที่สอง เวลาประมาณ 16 นาฬิกากำลังตำรวจเข้าทำการจับกุมนายเสน่ห์อ่อนแก้ว อายุ 21 ปี ลูกชายของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลบางจาก ขณะทำงานอยู่ที่แผนกช่างไฟฟ้า โรงงานไทยเกียง ได้เป็นรายที่ 3 แล้วนำทั้ง 3 คนมาทำการสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพระประแดง โดยตั้งข้อหาร่วมกันโทรมหญิงและฆ่าคนตาย จากการตรวจสอบตามร่างกายของนายเสน่ห์ นายจุก และนายแดง ที่ถูกจับมาได้ทั้ง 3 คน พบว่ามีรอยเล็บข่วนอยู่ทั่วทั้งตัว ซึ่งเป็นรอยแผลที่เกิดขึ้นมาได้ไม่กี่วัน ผลการสอบสวนของตำรวจ นายเสน่ห์ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยไม่ยอมให้ความร่วมมือหรือให้การที่เป็นประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ส่วนนายจุกและนายแดงให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกันก่อเหตุดังกล่าวจริง โดยมีนายเสน่ห์เป็นหัวหน้าแก๊ง เนื่องจากมีอายุมากที่สุด ในวันที่เกิดเหตุนั้น นายอีท นายจุก นายรัฐ นายปุ้ม นายแดง และเพื่อนอีก2 คน ซึ่งทุกคนยังเป็นเยาวชน เห็นเด็กหญิงวาลีกำลังข้ามถนนจากบ้านไปทางตอกไทยเกียงเก่า เพื่อกลับไปช่วยแม่ขายส้มตำหลังจากอุ้มหลานไปส่งบ้านแล้ว วัยรุ่นทุกคนต่างรู้จักกับเด็กหญิงวาลีและครอบครัวดี เพราะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นมีนิสัยค่อนข้างเกเร วัยรุ่นทั้งหมดได้ชักชวนกันฉุดเด็กหญิงวาลีเพื่อไปกระทำย่ำยี เนื่องจากเห็นว่าเด็กหญิงวาลีตัวโตและอวบอัดเกินวัย กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดตรงเข้าไปหาเด็กหญิงวาลี แล้วใช้มือปิดปากเพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้อง จากนั้นได้ช่วยกันหิ้วต้นแขนทั้งสองข้าง พาข้ามถนนสุขสวัสดิ์ไปพบกับนายเสน่ห์อ่อนแก้ว หัวโจกของกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นั้น ที่บริเวณลานทราย ซึ่งมีผู้ถมไว้สำหรับปลูกบ้าน แล้วช่วยกันอุ้มร่างของเด็กหญิงวาลีเข้าซอยกับเจริญหนึ่ง พาเข้าไปในสวนมะพร้าว จากนั้นได้จับตัวเด็กหญิงวาลี นอนขึงพืชกับคันล่องสวน วัยรุ่นทั้งหมดได้ช่วยกันกดแขนและขา เพื่อให้เพื่อนทำการล่วงละเมิดทางเพศ ในระหว่างนั้น เด็กหญิงวาลีพยายามดิ้นรน และส่งเสียงร้องให้คนช่วย จึงมีการทำร้ายร่างกายจนเด็กหญิงวาลีหมดแรงที่จะต่อสู้ แล้วเอาดินเหนียวในร่องสวนมาอุดปากเพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้องได้ ตามคำให้การยังระบุอีกว่า นายอีทเป็นผู้ล่วงละเมิดเด็กหญิงวาลีเป็นคนแรก นายรัฐเป็นคนที่สอง นายจุกเป็นคนที่สาม และตามด้วยเพื่อนที่เหลือ ส่วนนายแดงเป็นคนช่วยฉุดและช่วยจับขึงพืชเท่านั้น ไม่ได้ร่วมล่วงละเมิดด้วย นายเสน่ห์ร่วมรุมโทรมเป็นคนสุดท้าย ซึ่งน่าจะเป็นผู้ฆ่าเด็กหญิงวาลีเพื่อปิดปาก เนื่องจากเด็กหญิงวาลีรู้จักและจำหน้าของทุกคนได้ แต่นายจุกและนายแดงไม่เห็นเหตุการณ์ในช่วงนั้น เพราะกลับบ้านก่อนที่จะถึงคิวของนายเสน่ห์ จนกระทั่งรุ่งเช้าจึงมารู้ว่าเด็กหญิงวาลีได้ถูกฆ่าตายไปแล้ว ส่วนใครจะเป็นคนฆ่านั้นไม่สามารถยืนยันได้ ทั้งนี้นายจุก นายแดง รวมทั้งนายเสน่ห์ไม่ได้หลบหนีไปไหน ยังคงทำตัวตามปกติ เพราะไม่ต้องการให้ผู้อื่นสงสัยหากหายตัวไปในช่วงนี้ และเชื่อว่าพ่อของนายเสน่ห์ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน น่าจะใช้อิทธิพลช่วยเหลือเรื่องคดีให้เงียบลงไปได้ ส่วนเพื่อนที่เหลือและน้องชายของนายเสน่ห์ต่างเกรงกลัวความผิด ได้พากันหลบหนีไปหมด วันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2514 เวลา 3 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอกพจน์บุญญจินดา พร้อมกำลังตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระประแดง บุกเข้าจับกุมตัวนายนรัตน์หรือรัตน์อ่อนแก้ว อายุ 15 ปี น้องชายของนายเสน่ห์ ได้ที่บ้านพักของตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นบ้านญาติที่นายรัฐหนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ ตำรวจจึงนำตัวนายรัฐกลับมาสอบสวนยังท้องที่เกิดเหตุ ผลการสอบสวนในเบื้องต้น นายรัฐให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาเช่นเดียวกับนายเสน่ห์ผู้เป็นพี่ชาย แต่เมื่อรู้ว่าเพื่อนอีกสองคนให้การรับสารภาพกับตำรวจไปหมดแล้ว นายรัฐจึงเปลี่ยนใจยอมรับสารภาพกับตำรวจว่า ได้ร่วมการก่อเหตุดังกล่าวกับพรรคพวกทั้งหมด 8 คนจริง โดยให้การซัดทอดว่า นายเสน่ห์ร่วมรุมโทรมกับเด็กหญิงวารีเป็นคนสุดท้ายด้วย หลังจากที่ทุกคนเสร็จกามกิจกันหมดแล้ว ซึ่งนายเสน่ห์ยังคงยืนการว่า ไม่ได้ร่วมล่วงละเมิด หรือรู้เห็นการตายของเด็กหญิงวารีแต่อย่างใด ทั้งที่น้องชายและเพื่อนต่างก็รับสารภาพกับตำรวจไปหมดแล้ว จากการสืบสวนยังพบข้อมูลอีกว่า นายเสน่ห์มีนิสัยที่ค่อนข้างเกเร ชอบทำตัวเป็นลูกพี่ใหญ่ข่มเหงผู้อื่น เนื่องจากมีพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน คอยให้การช่วยเหลือทุกครั้งเมื่อเกิดเรื่องต่างๆ ในช่วงที่ผ่านมา นายเสน่ห์เคยก่อเหตุฉุดผู้หญิง ไปล่วงละเมิดทางเพศมาแล้วหลายราย แต่ผู้หญิงทุกคนที่ตกเป็นเหยื่อ ไม่กล้าไปแจ้งความ เพราะกลัวความอับอาย และเกรงกลัวอิทธิพลของนายเสน่ห์ ที่มีพ่อคอยหนุนหลังอยู่ จนกระทั่งมาก่อเหตุรุมโทรมและร่วมกันฆ่าคนตายในครั้งนี้ ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาที่รับสารภาพไปทำแผนในที่เกิดเหตุ เพื่อประกอบสำนวนของคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย และรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมส่งฟ้องศาลต่อไป โดยนำตัวผู้ต้องหาทั้ง 4 คน ไปฝากขังที่เรือนจำกลางสมุทรปราการ พร้อมกับรายงานผลการสอบสวนของคดี ไปให้จอมพลถนอมกิติขจร หัวหน้าคณะปฏิวัติทราบ ตามคำสั่งที่ให้เร่งรัดคดีนี้ด้วยแล้ว ตลอดเวลาที่นายเสน่ห์และน้องชายถูกขังอยู่ที่เรือนจำกลางสมุทรปราการ ผู้เป็นพ่อได้พยายามวิ่งเต้นทุกวิถีทาง เพื่อให้ลูกชายทั้งคู่รอดจากโทษหนัก โดยเฉพาะโทษประหารชีวิต ซึ่งมีการลงโทษกับผู้ก่อเหตุอุกฉกรรจ์ไปบ้างแล้ว โดยลั่นวาจาไว้ว่า หากช่วยเหลือลูกชายให้รอดพ้นจากโทษประหารไม่ได้ ก็จะถอนเสาเรือน แล้วย้ายทั้งวงตระกูลไปอยู่ที่อื่น วันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2515 เวลาประมาณบ่ายโมงเศษ จอมพลถนอมกิติขจร หัวหน้าคณะปฏิวัติ ลงนามในคำสั่งที่ 2/2515 มีใจความโดยสรุปดังนี้ ด้วยปรากฏหลักฐานเป็นที่แน่ชัดว่า เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2514 เวลากลางคืน นายเสน่ห์อ่อนแก้ว ผู้ต้องหาที่ 1 นายสมชายหรือจุกแสนสุข ผู้ต้องหาที่ 2 นายเชิดชัยหรือแดงประดิษฐ์สุวรรณ ผู้ต้องหาที่ 3 นายนรัตน์หรือรัตน์อ่อนแก้ว ผู้ต้องหาที่ 4 ซึ่งจับตัวได้แล้วทั้ง 4 คน รวมทั้งนายอีทไม่ทราบนามสกุล ผู้ต้องหาที่ 5 นายปุ้มไม่ทราบนามสกุล ผู้ต้องหาที่ 6 กับพวกอีก2คนซึ่งยังจับตัวไม่ได้ ได้บังอาจสมคบกันฉุดฆ่าพาเด็กหญิงวารีทรงสุข อายุ 10 ปีเศษ ไปร่วมกันล่วงละเมิดทางเพศ และใช้ดินอุดปากกับบีบคอ อันเป็นการทำร้ายร่างกาย และมีลักษณะเป็นการโทรมเด็กหญิง เป็นเหตุให้เด็กหญิงวาลีทรงสุขถึงแก่ความตาย เหตุเกิดที่ตำบลบางจาก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ คณะปฏิวัติได้พิจารณาโดยตลอดแล้วเห็นว่า การกระทำของผู้ต้องหาในเรื่องนี้ เป็นการโทรมเด็กหญิงวาลีทรงสุข ด้วยความโหดร้ายทารุณ และมีเจตนาฆ่าให้ตายเพื่อปิดปาก เพราะเด็กหญิงวาลีทรงสุข อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับผู้ต้องหา โดยเฉพาะนายเสน่ห์อ่อนแก้ว ผู้ต้องหาที่1มีอายุ 21 ปี เป็นบุตรผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านที่ผู้ต้องหาที่2ที่3ที่4และเด็กหญิงวาลีทรงสุข ตั้งบ้านเรือนอยู่ นอกจากผู้ต้องหาบังอาจกระทำความผิดร้ายแรง โดยมิได้เกรงกลัวอาญาแผ่นดิน ในระหว่างประกาศใช้กฎอัยการศึกครั้งนี้แล้ว ยังปรากฏจากปากคำพยานของผู้ซึ่งมีถิ่นที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นหลายคนว่า ผู้ต้องหาที่1มีนิสัยชอบข่มเหงและฉุดผู้หญิง ไปล่วงละเมิดทางเพศมาแล้วหลายราย และหญิงผู้เสียหายไม่กล้านำความมาร้องทุกข์เพราะมีความอาย และเกรงกลัวอิทธิพลของผู้ต้องหาที่1และผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นบิดาของผู้ต้องหาที่1นอกจากนี้ผู้ต้องหาที่1เป็นผู้บรรลุนิติภาวะและบวชเรียนแล้ว แต่ยังไม่สำนึกในการกระทำของตน และไม่สารภาพความผิด แต่จากหลักฐานที่ปรากฏชัดเจน ประกอบกับคำสารภาพของผู้ต้องหาทั้ง3ซึ่งให้การสอดคล้องต้องกันว่า ผู้ต้องหาที่1ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดครั้งนี้ด้วย จึงไม่มีเหตุปราณีผู้ต้องหาที่1ประการใด ส่วนนายสมชายหรือจุกแสนสุข ผู้ต้องหาที่2นายเชิดชัยหรือแดงประดิษฐ์สุวรรณผู้ต้องหาที่3และนายนรัตน์หรือรัตน์อ่อนแก้ว ผู้ต้องหาที่4เป็นเยาวชนมีอายุ 16 ปี 15 ปี และ 15 ปีตามลำดับ ผู้ต้องหาทั้ง3ให้การรับสารภาพ เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาเป็นอันมาก แต่โดยที่นายเชิดชัยหรือแดงประดิษฐ์สุวรรณผู้ต้องหาที่3และนายนรัตน์หรือรัตน์อ่อนแก้ว ผู้ต้องหาที่4มีอายุน้อยกว่า และเฉพาะนายเชิดชัยหรือแดงประดิษฐ์สุวรรณผู้ต้องหาที่3มิได้กระทำชำเราด้วย กับยังให้ความสัตย์จริงแก่เจ้าพนักงานตลอดมา สมควรลงโทษผู้ต้องหาลดหลั่นกันไป ตามวัยที่รู้สึกรับผิดชอบ และตามความร้ายแรงแห่งการกระทำหัวหน้าคณะปฏิวัติจึงมีคำสั่ง ให้ลงโทษประหารชีวิตนายเสน่ห์อ่อนแก้ว ผู้ต้องหาที่1ให้ลงโทษจำคุกนายสมชายหรือจุกแสนสุข ผู้ต้องหาที่2ไว้ตลอดชีวิต ให้จำคุกนายเชิดชัยหรือแดงประดิษฐ์สุวรรณผู้ต้องหาที่3มีกำหนด15 ปี และให้ลงโทษจำคุกนายนรัตน์หรือรัตน์อ่อนแก้ว ผู้ต้องหาที่4มีกำหนด25 ปี ทั้งนี้สำหรับโทษจำคุกให้นับตั้งแต่วันที่ควบคุมผู้ต้องหาเป็นต้นไป ให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการตามคำสั่งนี้ แล้วรายงานให้ทราบโดยด่วน สั่งณวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2515 ลงชื่อ จอมพลถนอมกิติขจร หัวหน้าคณะปฏิวัติ หลังจากมีคำสั่งลงโทษผู้ต้องหากามโฉดทั้ง 4 คนออกมาแล้ว พลเอกประภาสจารุเสถียร ผู้อำนวยการฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศ ได้มอบคำสั่งนี้ให้นายพ่วงสุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อเร่งรัดดำเนินการตามคำสั่งนี้โดยด่วน สำหรับนายเสน่ห์อ่อนแก้ว ได้มอบหมายให้กรมราชทัณฑ์ ดำเนินการนำตัวนายเสน่ห์ไปประหารที่เรือนจำกลางบางขวาง จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2515 ซึ่งเป็นวันรุ่งขึ้นในทันที โดยที่ผู้ต้องหาทั้งหมดยังไม่มีใครรู้คำสั่งลงโทษนี้ หลังจากมีการประกาศคำสั่งของคณะปฏิวัติออกมาแล้ว กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งด่วนไปยังกรมตำรวจ ให้เป็นผู้ดำเนินการร่วมกับกรมราชทัณฑ์ และสั่งการให้นายชั้นสุวรรณทึก ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นผู้จัดการร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ นำตัวนายเสน่ห์อ่อนแก้ว นายสมชายหรือจุกแสนสุข นายนรัตน์หรือรัตน์อ่อนแก้ว จากเรือนจำกลางสมุทรปราการ ไปควบคุมที่เรือนจำกลางบางขวาง ส่วนนายเชิดชัยหรือแดงประดิษฐ์สุวรรณ ถูกนำตัวไปควบคุมที่สถานพินิจเยาวชนบางนาก่อนแล้ว วันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2515 เวลา 4:30 น.พันตำรวจเอกชมชนภูริพันธ์ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจโทจีระเครือสุวรรณ รองผู้กำกับการ ร้อยตำรวจเอกพจน์บุญญจินดา ผู้บังคับกองตำรวจภูธรอำเภอพระประแดงเจ้าของคดี พร้อมกำลังตำรวจที่จัดเตรียมไว้ นำคำสั่งให้ควบคุมการย้ายตัวผู้ต้องโทษ ไปติดต่อขอรับตัวนายเสน่ห์นายจุกและนายรัฐ ที่เรือนจำกลางสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่ของเรือนจำเป็นผู้ไปปลุกทั้ง3คนให้ลุกขึ้น โดยบอกว่าจะต้องย้ายไปควบคุมตัวที่เรือนจำอื่น ซึ่งมีความมั่นคงที่สูงกว่า เวลา 5 นาฬิกา รถจี๊ปตาโล่ของตำรวจจำนวน3คัน ขับเข้าไปรับตัวผู้ต้องหาทั้ง3คนถึงในเรือนจำ เมื่อทั้ง3เห็นตำรวจเข้ามารับถึงที่เช่นนี้ ต่างก็มีสีหน้าซีดเผือด รู้ตัวทันทีว่าน่าจะโดนตัดสินลงโทษด้วยมาตรการพิเศษของคณะปฏิวัติกันแล้ว ต่างก็พูดอะไรไม่ออกเพราะยังไม่รู้ว่าแต่ละคนถูกสั่งลงโทษหนักขนาดไหน เวลา 5:50 น.รถควบคุมผู้ต้องโทษทั้ง3คน เดินทางถึงหน้าเรือนจำกลางบางขวางเป็นที่เรียบร้อย โดยมีผู้คุมของเรือนจำประมาณ20นายสะพายปืนพระราม6คอยดูแลความปลอดภัยอยู่ทั้งสองฟากถนน ระหว่างที่รอการเปิดประตูเพื่อให้รถของตำรวจเข้าเรือนจำไปนั้น มีนักข่าวถามนายเสน่ห์ว่า มีอะไรจะสั่งเสียถึงใครทางบ้านไหมครับ นายเสน่ห์ซึ่งยังไม่รู้ชะตากรรมของตนเอง ทำหน้าฉงนในคำถามดังกล่าว นักข่าวจึงถามไปใหม่ว่า ในการถูกนำตัวมาที่นี่อย่างกระทันหันอย่างนี้ มีอะไรจะสั่งให้ไปบอกทางบ้านบ้างหรือไม่ครับ นายเสน่ห์จึงยิ้มออกมาได้แล้วตอบว่า ช่วยบอกพ่อให้มาเยี่ยมผมบ้างผมไม่กลัวผมรู้สึกเฉยๆ จะทำกันยังไงก็เป็นเรื่องของเขา เมื่อรถแล่นเข้าไปถึงภายในเรือนจำกลางบางขวาง เจ้าหน้าที่ของเรือนจำ ได้แยกตัวนายจุกและนายรัฐ ไปคุมขังยังแดนควบคุมนักโทษของเรือนจำในทันที เหลือเพียงนายเสน่ห์อ่อนแก้ว ซึ่งถูกให้นั่งรออยู่ที่ฝ่ายควบคุมของทางเรือนจำคณะกรรมการควบคุมการประหารชีวิต นำโดยนายกลิ่นศรีตะธนีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ พร้อมด้วยนายสลับวิสุทธิมรรคผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวาง นายทวีชูทรัพย์ ผู้อำนวยการกองระบบอาชญาวิทยา พลตำรวจตรีบุญชูยอดนาค ผู้บังคับการตำรวจภูธรเขต1นายสมปองชุมวรถายีนายอำเภอเมืองนนทบุรี พันตำรวจเอกรุตการทราชรองผู้บังคับการตำรวจภูธรเขต1พันตำรวจเอกชมชนภูริพันธ์ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจเอกมังกรศรีธนากร ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พันตำรวจโทจิระเครือสุวรรณรองผู้กำกับการ ร้อยตำรวจเอกโกวิทสุทธิบุตรผู้บังคับกองเมืองสมุทรปราการ ร้อยตำรวจเอกพจน์บุญญจินดาผู้บังคับกองตำรวจภูธรอำเภอพระประแดง และนายตำรวจอีกหลายนาย เข้าร่วมเป็นสักขีพยานการประหารชีวิตในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ของเรือนจำและของตำรวจ ได้ทำการพิมพ์ลายนิ้วมือของนายเสน่ห์ พร้อมตรวจสอบรูปถ่าย ตำหนิแผลเป็น ว่าเป็นบุคคลเดียวกับในคำสั่งหรือไม่ ซึ่งนายเสน่ห์ยินยอมให้พิมพ์ลายนิ้วมือจนเสร็จสิ้นแต่โดยดี นายประเสริฐฤทธิจินดาชัย พัสดีโทของเรือนจำกลางบางขวาง เป็นผู้อ่านคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติให้นายเสน่ห์ฟังประมาณ10 นาที นายเสน่ห์ยืนตัวตรงพยายามสงบสติอารมณ์เพื่อควบคุมตัวเองอย่างเต็มที่ จนกระทั่งการอ่านคำสั่งเสร็จสิ้น แล้วยอมเซ็นทราบในคำสั่งนั้นแต่โดยดี แต่เมื่อผ่านไปสักครู่ นายเสน่ห์ก็เกิดอาการพุ่งพล่าน ร้องตะโกนว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำถามนายเสน่ห์ว่าจะทำพินัยกรรมให้ใครหรือไม่ เขาตอบว่า ไม่มี ไม่ต้องทำพินัยกรรม แต่อยากจะเขียนจดหมาย พี่เลี้ยงจึงจัดกระดาษและปากกามาให้ตามความต้องการ นายเสน่ห์เขียนจดหมายถึงผู้เป็นพ่อของเขา มีข้อความโดยสรุปว่า ขอลาพ่อไปก่อน หวังว่าพ่อคงไม่มีความทุกข์โศกอะไรมากนัก ขอให้พ่อคิดเสียว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการเกิดแก่เจ็บตาย ขอให้พ่อช่วยเลี้ยงดูลูกเมียให้ด้วย อย่าให้ลำบาก ในจดหมายนายเสน่ห์ยังสั่งเสียอีกว่า ให้เก็บศพของเขาไว้3 ปี ห้ามนำไปฝังหรือเผาโดยเด็ดขาด และให้พ่อมาเยี่ยมนายรัฐน้องชายของเขา ที่ติดคุกในคดีเดียวกันนี้บ้าง นอกจากนั้น นายเสน่ห์ยังสั่งเสียถึงเมีย ซึ่งมีลูกชายด้วยกันวัยขวบเศษเป็นครั้งสุดท้ายว่า ขอลาไปก่อน เพราะต้องชดใช้กรรมที่ได้สร้างไว้ ให้รักษาเนื้อตัวให้ดี ขออย่าได้มีผัวใหม่อย่างเด็ดขาด หลังจากเขียนจดหมายเสร็จ ได้ฝากเงินสดจำนวน105 บาทไว้กับพี่เลี้ยง เพื่อส่งต่อให้เมียของเขาพร้อมกับจดหมาย จากนั้นพี่เลี้ยงได้พานายเสน่ห์ไปที่ใต้ตึกรักษาการ7 ชั้น เพื่อฟังเทศนาธรรมจากพระมหาสายฐานะมังคโล เจ้าอาวาสวัดบางแพรกใต้ เพื่อให้จิตใจของนายเสน่ห์สงบลง และสำนึกในความผิดที่ตนเองได้กระทำไว้ แต่นายเสน่ห์ได้ตะโกนเสียงดังออกมาว่า กูไม่ฟังเทศ กูบวชเรียนมาแล้ว ไม่ต้องฟังเทศก็ได้ พระเจ้าช่วยอะไรกูไม่ได้หรอก จะเอากูไปยิงเป้า ก็เอาไปยิงเร็วๆเลย การเทศนาธรรมให้นักโทษประหารฟังเป็นครั้งสุดท้ายในครั้งนี้ จึงต้องยกเลิกไป นายแพทย์สุจริตพมรบุตร ซึ่งมาร่วมเป็นกรรมการสักขีพยาน ได้ถามนายเสน่ห์ว่า จะบริจาคดวงตาให้กับสภากาชาดเพื่อช่วยคนตาพิการหรือไม่ นายเสน่ห์พูดตะคอกกลับไปทันทีว่า ของของกู กูไม่ให้ กูไม่ให้ใครทั้งนั้น เมื่อพี่เลี้ยงถามถึงอาหารมื้อสุดท้าย นายเสน่ห์ปฏิเสธที่จะกิน น้ำก็ไม่ขอดื่ม พร้อมกับเร่งรัดให้นำตัวเขาไปประหารเร็วๆ เจ้าหน้าที่นำรถเข็นมาให้นายเสน่ห์นั่ง เพื่อพาตัวไปยังแดนประหาร แต่เขาขอเดินไปเอง ไม่ยอมนั่งรถที่จัดให้ แต่เมื่อเดินไปได้สักระยะหนึ่ง ก็เกิดอาการเข่าอ่อนยวบ พี่เลี้ยงต้องเข้าประคองปีกทั้งสองข้าง แล้วพาเดินไปจนถึงศาลาเย็นใจ ซึ่งเป็นศาลาแปดเหลี่ยม ตั้งอยู่หน้าห้องประหาร ในระหว่างทางที่เดินมานั้น นายเสน่ห์ได้ตะโกนบอกฝากผู้คุม ให้ช่วยดูแลน้องชายของเขา ซึ่งถูกตัดสินจำคุกมาในคดีเดียวกัน และถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางบางขวางแห่งนี้ด้วย ภายในศาลาเย็นใจ นายเสน่ห์ขอบุหรี่สูบเป็นครั้งสุดท้ายหนึ่งมวน โดยสูบอัดอย่างแรงหลายครั้งจนหมดมวน จากนั้นได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า พร้อมแล้ว พี่เลี้ยงจึงเอาผ้าดิบสีขาวมาผูกมัดตา แล้วเอาดอกไม้ธูปเทียนยัดใส่มือของนายเสน่ห์ให้ถือพนมไว้ แต่นายเสน่ห์ไม่ยอมถือดอกไม้กำนั้น พี่เลี้ยงจึงช่วยกันประคองตัวนายเสน่ห์นำเข้าสู่ห้องประหาร พาไปผูกมัดตัวที่หลักประหาร โดยจับให้นั่งบนแท่นไม้ที่ยื่นออกมาจากหลัก หันหน้าเข้าหาหลัก หันหลังให้กับแท่นปืน แล้วผูกมัดตัวนายเสน่ห์เข้ากับหลักประหารในท่าพนมมือจนแน่น พี่เลี้ยงนำดอกไม้ธูปเทียนยัดใส่มือของนายเสน่ห์อีกครั้ง ซึ่งเขาไม่สามารถปล่อยดอกไม้ธูปเทียนทิ้งลงไปได้ พี่เลี้ยงทำเครื่องหมายกำหนดจุดตำแหน่งหัวใจของนายเสน่ห์แล้วตั้งเป้ายิง นายประเสริฐฤทธิจินดาชัย หัวหน้าชุดประหาร นายทรงวุฒิอาสาชัย และนายแสวงซึ่งทำหน้าที่พี่เลี้ยง ช่วยกันจัดเป้าที่ติดอยู่กับฉากผ้าสีน้ำเงิน ให้ตรงกับจุดตำแหน่งของหัวใจ แล้วทำการปรับศูนย์ปืนแบ็กมันให้ตรงกับเป้าที่ตั้งไว้ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ชุดประหารกำลังตั้งศูนย์ปืนอยู่นั้น นายเสน่ห์ได้ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย และกล่าวอาฆาตทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีที่เขาก่อตลอดเวลา หลังจากจัดเป้าและตั้งศูนย์ปืนเสร็จสิ้น นายมุ้ยจุ้ยเจริญ เพชฌฆาตมือหนึ่งของเรือนจำกลางบางขวาง เดินเข้าห้องประหารมาแล้วตรงไปที่แท่นปืน ซึ่งถูกตั้งศูนย์ปืนไว้เรียบร้อยแล้ว นายมุ้ยหันไปทำความเคารพคณะกรรมการ แล้วทำความเคารพนายเสน่ห์ผู้ที่เขากำลังจะลงมือประหารชีวิต เพื่อขออโหสิกรรม ท่ามกลางเสียงกลด่าของนายเสน่ห์ซึ่งมีมาตลอด เวลา 7:11 น.นายมุ้ยก้มหน้าลงไปแนบที่ตัวปืน พร้อมกับปลดห้ามไกแล้วเอ่ยคำสั้นๆว่า พร้อม นายประเสริฐฤทธิจินดาชัย หัวหน้าชุดประหารสะบัดธงแดงลง พร้อมกับมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นจังหวะรวมทั้งสิ้น 8 นัด กระสุนเข้ากลางเป้าที่ตั้งไว้ครบทุกนัด เมื่อพี่เลี้ยงเข้าไปตรวจดูที่หลักประหาร พบว่านายเสน่ห์ยังส่งเสียงครางแผ่วๆ ร่างกายเกร็งสั่นระริก เลือดไหลอาบร่างจนเจิ่งนองถึงโคนหลักประหาร พี่เลี้ยงจึงปล่อยไว้ประมาณ 5 นาที แล้วเข้าไปตรวจดูอีกครั้ง พบว่านายเสน่ห์ได้ขาดใจตายไปแล้ว จึงนำร่างของนายเสน่ห์ลงจากหลักประหาร เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการพิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้ง เป็นอันเสร็จสิ้นการประหารในครั้งนี้ ในช่วงเช้า ระหว่างที่ภายในเรือนจำกลางบางขวางกำลังดำเนินการตามขั้นตอนการประหารชีวิตของนายเสน่ห์อยู่นั้น เมียสาวของนายเสน่ห์และญาติ ได้มาติดต่อขอรับศพของนายเสน่ห์ที่หน้าเรือนจำซึ่งทราบข่าวคำสั่งประหารจากสถานีวิทยุกระจายเสียง ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ทราบว่านายเสน่ห์ยังไม่ได้ถูกประหาร อยู่ในระหว่างดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จ เมียของนายเสน่ห์และญาติ จึงรีบเดินทางไปที่วัดบางแพรกใต้ ซึ่งเป็นจุดใกล้ห้องประหารมากที่สุด เมื่อไปถึงข้างกำแพงเรือนจำใกล้ประตูผี ผู้คุมซึ่งดูแลความปลอดภัยอยู่ในจุดนั้นได้บอกว่า เพิ่งประหารนายเสน่ห์เสร็จเรียบร้อยไปแล้วเมื่อสักครู่ เมียสาวของนายเสน่ห์ถึงกับปล่อยโฮออกมาทันที เมื่อย้อนกลับมาที่หน้าเรือนจำเพื่อทำเรื่องขอรับศพอีกครั้ง เจ้าหน้าที่เรือนจำได้มอบจดหมายพร้อมเงินสดจำนวน 105 บาท ให้กับเมียของนายเสน่ห์ตามที่ได้รับฝากไว้ แต่เมียของนายเสน่ห์รับแค่จดหมายไปเท่านั้น ส่วนเงินสดได้ยกให้กับทางเรือนจำ ในช่วงบ่าย ทางเรือนจำได้ส่งศพของนายเสน่ห์ซึ่งบรรจุอยู่ในโลงออกมาทางประตูผี ติดกับโกดังเก็บศพของวัดบางแพรกใต้ เมียของนายเสน่ห์พร้อมเพื่อนฝูงประมาณ 40 คน นำรถบรรทุกมาใส่โลงศพของนายเสน่ห์กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดครุนอกอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ตามคำสั่งเสียก่อนถูกประหารต่อไป หลังจากการประหารนักโทษรายนี้ไปแล้ว นายมุ้ยจุ้ยเจริญ ได้กล่าวว่าตั้งแต่ทำหน้าที่เพชฌฆาตประหารชีวิตคนมานับร้อยราย ยังไม่เคยพบคนใจอำมหิตและเหี้ยมแบบนี้มาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นมหาโจรปล้นฆ่ามานับ10 ศพ พอพบพระก็ยกมือไหว้พระและฟังเทศน์แต่รายนี้ใจเหี้ยมน่าดู ไม่คิดสำนึกผิดและเข้าหาทางธรรม แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าของผมไปอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ที่ถูกใจก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับ แล้วแชร์กันต่อไป เพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้างสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับฟังใหม่ แล้วสนใจจะติดตามรับฟังเรื่องอื่นอีก ก็ขอให้จัดเตรียมปลาทับทิมสักตัว พร้อมด้วยถั่วฝักยาวกะหล่ำปีสักหัว และใบแมงลัก วางใส่ในซึ้ง แล้วสับตะไคร้ใส่โปะลงไป นึ่งให้สุกนำมากินกับแจ่วในระหว่างรับฟังเรื่องใหม่ของผมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ